อะไร อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวสลับสลับฝั่งใช่ไหมอ่านได้เลยพิธีกรสลับได้เลย เอ๊ะ สลับทำไมน้องถึงเดินแต่เราเปลี่ยนไป โอเค เกมนี้มีชื่อว่าเดาได้ได้
Non so se è cambiato.
โดยที่จะมีทั้งหมดอยู่ห้าโจทย์ห้าข้อด้วยกัน
Forse è peggio.
แต่ละข้อจะมีคำตอบอยู่ห้าคำตอบที่จะให้น้องทั้งสองคนเลือกคำตอบสองคำตอบจากห้าคำตอบนั้น ซึ่งคำตอบแต่ละคำตอบจะมีคะแนนให้คะแนนที่ต่าง
Ho un eh, Galaxy S ventiquattro Ultra.
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าแต่ละคำตอบแต่ละวงจะได้กี่คะแนนเช่นสมมติว่าเรามาแนะนำคอร์สกันว่าคอร์สที่นิยมของ Destiny มีข้ออะไรบ้างเช่นข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D มีถึงห้าไล่ลงมาน้องเลือกมาคนละสองคอร์ส แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาเปิดคะแนนแล้วลุ้นคะแนนด้วยกัน หนึ่งข้อจะมีทั้งหมดกี่คะแนน
Là,
โดยรวมทั้งหมดเรามีห้าข้อใครที่ ได้สามคะแนนหรือห้าคะแนนคือผู้ชนะในเกมนี้ไป
tutta la gente qua.
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว ถ้าผมไม่พร้อม
อันนี้ลองลงดูเลย
ไม่มีตัวอย่างหรอกลองจริงเลยแต่ว่า กติกาคือน้องทั้งสองคนต้องหันไปมองยอเท่านั้นนะห้ามหันมามองจอ เดี๋ยวจะให้แอบหันมองจอได้บ้างเผื่อจะดูคำตอบ ขอเชิญอุปกรณ์ขึ้นมาได้เลยครับ ในอุปกรณ์จะมีตารางทั้งหมดห้าข้อในแต่ละข้อน้องเขียนคำตอบลงไปได้สองคำตอบ
Ragazzi, io me ne vado.
นะ พร้อมไหมครับ พวกเราพร้อมไหมเลย
Tanto ve lo dico.
ถ้าพร้อมแล้วโจทย์ข้อแรกนะครับ ข้อแรกมีโจทย์อยู่ว่า เครื่องดื่มที่ชาว Destiny นิยมมากที่สุดห้าเมนูน้องคิดว่าสองเมนูนั้นคืออะไร เมนูที่หนึ่ง ช็อกโกแลตเย็น เมนูที่สองกาแฟเย็น เมนูที่สามชาเขียวเมนูที่สี่ชานมเมนูที่ห้าโอเลี้ยงให้หันไปดูได้ครับแล้วเลือกสองในห้านี้คิดว่าเมนูไหนที่ชาว Destiny ของเรานิยมมากที่สุดจะมีคะแนนมากที่สุดเลยครับอันนี้เป็นผลโพลจากชาว Destiny ของเรา
อันนี้คือไปทำตรง
ทำโพลมาแล้วครับเมื่อกี้เลยครับ ทำแล้วทีมงานของเราเตรียมมาประมาณสองเดือนแล้วโพลในส่วนนี้สองเดือน ผมก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
สองอันดับแรกเลย
สองอันดับแรกที่คุณคิดว่า
คือต้องไล่กันเลย
คุณคิดว่าอันไหนสูงสุดใช้ได้เลยครับสองอันดับแรก อันนี้เป็นการเดาเลยเดาล้วนๆแล้วก็มาลุ้นรวมกันดีกว่าเหมือนเกมวัดดวงเลย น้องหยิ่นนะครับน้องวอครับพี่มอสครับ ถ้าพร้อมแล้ว หันกระดานไปให้กับยอและข้างหลังได้ดูกันได้เลยของน้องหยิ่นเลือกเป็นสองและสามคือกาแฟเย็นและชาเขียว ของน้องวอเลือกเป็น เบอร์หนึ่ง
แต่เย็น
กาแฟเย็นคือเบอร์สองแล้วก็ชาเขียวเขาเลือกตรงกันอ่ะ เขาเลือกตรงกัน อะไรใจไม่ตรงกัน นี่ขนาดยืนข้างใจยังตรงกันได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูคะแนนพร้อมกันแต่เกมนี้สองคะแนนคนละหนึ่งคะแนนเป็นของคุณอยู่แล้วเพราะว่าคุณตอบคะแนน
อ่าใช่
นะยังไงคะแนนก็ออกมาเท่ากันเพราะฉะนั้นเรามาดูที่คะแนนครับว่าแต่ละข้อมีคะแนนเท่าไหร่
ต่อ
ช็อกโกแลตเย็นมีห้าคะแนนกาแฟเย็นสิบคะแนน ชาเขียวสิบห้าชานมเย็นยี่สิบโอเลี้ยงยี่สิบห้าโอ้โห
เนี่ย
ที่นี่
จริงเหรอ
เขาชอบแบบไหน
เนี่ย ผมเลี้ยงไม่เป็นโอนี่ย
นี่ตอนนี้ที่นี่เดนนี่คือนั่งสะดุ้งกันนะ
ผมพูดดี ยายผมเราก็ร้านกาแฟผมเริ่มเริ่มโอเลี้ยง
แต่ในนี้เขามีแบบโกลเด้นโอเลี้ยง เป็นแบบว่ากาแฟทำสูตรโอเลี้ยง
คือกาแฟน้ำใส่น้ำตาล
ใช่ครับ
มันคือกากกาแฟ
โอเลี้ยงเออเออ
ตามแต่
กาแฟที่ที่เหลือ
มีความเข้มข้น
แล้วก็เอามา
อ่า
ใช่ปะ
ใช่ครับที่เอามาเหมือนเอามาเคลือบกับน้ำตาลเคลือบกับน้ำตาลแล้วเอามาต้มอีกทีนึง
เหมือนเป็นกาแฟโบราณ
ก็คือพออยู่แล้ว
ชอบมันคือกาแฟโบราณ
เหลือกากกาแฟก็มาทำต่อ
ใช่เลยถูกต้อง
กาแฟเหลือง
โอ้ย มันถามเยอะไปแล้ว
มันมันไม่ได้เหลือแต่มันจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นกากกาแฟเอามาเคลือบ
เขาลูกเก็บ
ไม่ได้เรียนไปเชื่อ
น้ำตาล เชื่อมน้ำตาลอีกทีแล้วก็เอามาต้มแต่ถ้าสมมติเป็นยกล้อก็จะใส่นม
สันนิษฐาน
อ่าโอเลี้ยงยกล้อ
ไอ
รู้เลยรู้เลย
พีเลย
รู้เลยจริงๆว่า เราคือเราคือยุคไหนรู้เลยโอเลี้ยงยกล้อเนี่ยอ่ะนี่คือข้อแรก
ครับผม
หนึ่งคะแนนเป็นของคุณทั้งสองคน โอ้โหมีโอกาสเสมอกันสูงมาก ข้อที่สองโจทย์มาครับข้อที่สองโจทย์มีอยู่ว่าการ์ตูนสุดโปรด ของคุณทั้งสองคน
ของผมด้วยนะ
มี
ของคุณเลยทั้งสองคน
อันนี้ผมเลยว่าของคุณ
คุณอยากให้
ดาบดาบพิฆาต
คุณลองเดาใจพวกเราว่า
นารุโตะกับดาบ
เดายาก
เป็นการ์ตูนของคุณหรือการ์ตูนของพี่พี่
พิฆาต วันอุ้ยวันพีชด้วยวะ
อ่าแต่ว่าเรายากนะโอเลี้ยง
โดเรมอน วันพีชกับดาบดาบพิฆาตอสูร
ทานยาว ผมรู้เลย
กระดาบพิฆาต
เฮ้ย ไม่แน่นะสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่เหมือนอย่างที่คุณคิดก็ได้
พีช
เรามาเดา
ปัญหาไกล
ใจกันดีกว่าว่าเราน่าจะได้กี่คะแนน บอกเรียบร้อยพี่เรียบร้อยไหมครับถ้าเรียบร้อยแล้ว
กระบวน
หันไปให้กับเหล่ายอนทั้งหลายได้เลยครับหนึ่งกับสี่หนึ่งกับสี่จะต้องกันอีกแล้ว
จริงๆไม่เก่ง
อาทิตย์ที่แล้วหนึ่งกับสี่ของคุณใช่ไหม
เขาให้เลือกเรื่องคนนะ
ทำไมถามที่คุณก่อนทำไมถึงเป็นหนึ่งกับสี่
ก็เป็นจุดโปรด
คุณคิดว่าทำไมถึงต้องเป็นการ์ตูนสุดโปรดของใครหรือเปล่า
ปีกอะสามอันนั้นเป็นหลีก
ไม่ใช่
เขาเขาทำ
ก็เป็น
อ่ะ
เรื่องการ
คือผู้ชม ที่ที่แบบเรื่องโปรด
อ่า
โดเรมอนมันคลาสสิกแล้วก็
ได้ไปแล้วดูครับ
โดเรมอน
ก็มีความคลาสสิก
แล้วสามอันข้างล่างนี้
มันมีมันมีความ unique
โอ้เฉพาะทาง
ต้องมีคนแบบเป็น unique เท่านั้นที่ชอบดูการ์ตูนประมาณนี้เพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มเฉพาะ
ดูแบบนี้แล้วมันต้องแบบ
อะไรขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่ารักน่ารัก
รู้จัก
น่ารัก
ผมจะหมายถึงว่า
ใช่
ดูแบบนี้แล้วอาจจะไม่อาจจะไม่เล่นแบบนี้
อ่า
แก่แล้วยังไม่นุ่ม
ถ้าเราแบบเนี่ยว่างๆผมอาจจะแบบช้าอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
คุณพี่น้องไม่มีความแบบ ใช่ก็เลย
โดเรมอนและโคนันแล้วคุณเหรอครับทำไมต้องเป็นโดเรมอนและโคนันหรือว่าสื่อใจกับเขาได้ว่ามันต้องเป็นโดเรมอนและโคนัน
รู้สึกว่าเป็นการ์ตูนที่ร่วมสมัย
อ่า
สองสองการ์ตูนเนี้ย
ยกล้อด้วย
คือคือคือเด็กก็รู้จักผู้ใหญ่ก็รู้จักอะไรเงี้ยวัยรุ่นก็รู้จักผมว่าต้องมีโดเรมอนประมาณนี้แหละ
อ่า ก็เลยเดาไม่ยาก
ใช่
จริงๆคุณทั้งสองคนถ้าเดาไม่ผิดใกล้เคียงกัน
จริงเหรอ
คือแต่เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าว่า คะแนนจะออกมาขนาดไหนแต่คุณได้คะแนนในข้อนี้ทั้งคู่เหมือนกันนะ
ครับ
เดี๋ยวมาเราลุ้นคะแนนกันครับถ้างั้นเปิดคะแนนประตูสู่โบสถ์กันได้เลยครับ สิบคะแนนสำหรับโดเรมอนนารูโตะยี่สิบคะแนนวันพีซห้าคะแนนโคนันสิบห้าและดาบพิฆาตอสูรยี่สิบห้า
เกือบแล้ว
ดาบพิฆาต
เฮ้ยแต่ว่าคุณใจตรงกัน
ดาบพิฆาตกับนารูโตะ
ใจตรงกันมากสองข้อแล้ว อะไรนะ
เด็กเจนไหน
คะแนนพิเศษ
ต้องถามว่าเด็กเด็กใช่
อยากจะให้เขาอีกเหรอเขาเสมอกันขนาดนี้ ให้คะแนนพิเศษพวกเราดีกว่าได้ไหม
ใครนะใคร
เดี๋ยว รอก่อนเรายังมีสามข้อใจเย็นๆมีอีกสามข้อ
อันนี้ให้เป็นกลุ่มตัวอย่าง
กลุ่มตัวอย่างในที่นี้ก็เป็นชาวเดสตินี
ใช่ โอเคได้ครับ
เป็นไง unique ไหมครับที่นี่เขาดูการ์ตูนกันแบบ unique มากๆใช่ใช่เป็นสองเป็นโมเดิร์นโมเดิร์นอันนั้นเป็น
สมัยใหม่นะ
โกลเด้น
คลาสสิก
โกลเด้น
เป็นหมูเด้ง เมื่อกี้ผมได้โมเดิร์นบวกกับหมูเด้งเข้าไป อ่ะข้อที่สาม โจทย์มีอยู่ว่า กิจกรรมยามว่าง ห้าหนึ่งยิงปืนสองปั้นหม้อไอ้สองปั้นหม้อสามต่อเลโก้สี่เล่นกับสัตว์เลี้ยงห้านอนพักผ่อน
สี่กับห้า
อะไรนะ นอนนอนใครก็ไปนอน
นอนค่ะนอน
นอนต้องมีอยู่แล้ว
ผมว่านี้ยอดฮิต
อ่ะ แต่คุณลองอ่านโจทย์ดีๆนะกิจกรรมยามว่าง
นอนไง
ยามนี้คือผู้รักษาความปลอดภัย
ใช่กิจกรรมไม่ใช่ผมจะเล่นเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณจะโดนผมสั่งทำ
ยาม เวลายามว่างก็ต้องนอนนะ
คุณคิดได้เลยเอาตามที่แบบคุณคิดว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมยามว่างของคุณของทุกคนในของพี่เดสนี่หรือพี่รปภ คุณยินรอนะ รอพร้อมได้เลย ลุ้นมากข้อนี้
อ่า
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เปิดกระดานครับห้าและสองคือนอนพักผ่อนและปั้นหม้อห้าและสี่คือนอนพักผ่อนและเล่นกับสัตว์เลี้ยงคุณเลือกในมุมของตัวเองใช่ไหมครับ
ผมเลือกกลาง
อ่ากลาง
ใช่ครับ
ไม่มีใครปั้นหม้อทุกคน
คือ หนึ่งกับสองเนี่ยคือผมว่ามันเป็นปัจเจก
อ่า
เขาเป็นคนที่
เฉพาะ เฉพาะคุณสองคนด้วย
อ่า
แต่หยินเลือกเพราะว่าเป็นพี่วอไง
แต่ผมเห็นต่าง
อ่าคุณเห็นว่าไง
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นกิจกรรมที่ สำหรับคนที่อาจจะมีโจทย์นี้แหละ อาจจะแบบ
เออเป็นไปได้เป็นกิจกรรมยามว่างที่แบบว่าเอ็กซ์เรียก
งั้นต้องเติมอยากลอง
มีเอ็กซ์เรียกให้
อยากว่า
แบบตี
โมคะโมคะ
ยังยังไม่ทะลุคะแนนเลย
มาดูคะแนนดีกว่าครับ
น้องวอเราไม่เคยยอมจริงๆเจอกันทุกครั้งเกี่ยวกับกติกาเราทุกครั้ง พร้อมครับ
ครับ
เดี๋ยวรอบนี้พี่เชื่อว่ามันจะต้องมีคนคะแนนต่างกันเดี๋ยวพี่เป็นคนเขียนคะแนนให้ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วคะแนนมาครับ ยิงปืนสิบคะแนนปั้นโม่สิบห้าต่อเลโก้ห้าเล่นกับสัตว์เลี้ยงยี่สิบและนอนพักผ่อนยี่สิบห้า
มันธรรมดาที่สุดแล้ว
ยกเหรอ
มาครับ มาเดี๋ยวพี่เขียนให้
น้องสายใจก็เลย
น้องวินมาน้องจีนมาเลยครับอ่ะน้องโก้ก่อนก็ได้มา
ผมใช่ไหม
นี่ห้าและสี่ห้าคือ
น้องครับ
ยี่สิบห้าบวกยี่สิบเป็นสี่สิบห้า
ครับผม
เขียนไว้ก่อนการพวกน้องเขียนเปลี่ยนคะแนนกันอยู่แล้ว
คะแนนได้อยู่ได้อยู่
ห้า และสองคือ สี่สิบ ห้าสิบไม่ใช่แล้วเราโอ้โห
เพิ่มไม่ได้
มีมี disclaimer อยู่ข้างบนด้วย
นี่เจ็บ
ข้อนี้กิจกรรมยามว่างคะแนนเป็นของน้องวอ
เย่ผมมา
หนึ่งคะแนน
หนึ่งห้า
ยังเหลืออีกสองข้อยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์ พร้อมไหมครับไปข้อที่สี่กันเลยไหมครับข้อที่สี่โจทย์มีอยู่ว่า อาหารสุดฮิตมีข้าวกะเพราไข่ดาวผัดไทยกุ้งสดต้มยำกุ้งข้าวผัดหมูและส้มตำ คราวที่แล้วเหมือนมีเกมเรื่องส้มตำก่อนหรือเปล่า
แน่
จะเป็นกะเพราไข่ดาวที่เขาฮิตทานกันหรือเปล่าหรือเป็นเมนูส้มตำที่เราชอบทานกันผัดไทยกุ้งสดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นข้าวผัดหมูต้มยำกุ้งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่า โอเคพร้อมครับน้องพร้อมแล้วพร้อมแล้วเปิดน้ำได้เลยครับ หนึ่งกับห้าใจตรงกันอีกแล้ว เหตุผลเลยครับว่าทำไมต้องเป็นหนึ่งกับห้าที่คุณคิดกันสองคน ที่น้องหญิงบอกได้ครับ กะเพรา เบสิกคลาสสิก เป็นข้าวผัด อ่าใช่
แต่ผมว่า
ผมแซ่บเฮ้ยก็จะมีพวกกะเพราด้วย
เบสิก
เฮ้ยแล้วมีแซ่บด้วยเหรอพวกเราเนี่ยยอแซ่บด้วย ไม่แซ่บไม่แซ่บเท่ากับ อี พี ที่เก้าใช่ไหม
ไม่ใช่เท่ากับ อี พี ที่สี่แน่นอน
เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่าบ้านเรา ถ้าแซ่บกว่า อี พี ที่เก้านี่ไม่น่าใช่บ้านเรานะอุตส่าห์พักกล้องไปออสเตรเลียกลับมาสวิตเซอร์แลนด์นะ
มันยังไม่สี่โมงเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า
เดี๋ยวสิ
มอไซค์แล้ว
เดี๋ยวลองสุด
น้ำหรอ
ชำ อี พี ที่สิบชำเดี๋ยวมาลุ้นเลย ของคุณคุณคิดว่ามีเมนูที่เป็น basic และเมนูที่มีความแซ่บเหมือน อี พี ที่เก้าคุณเหรอครับ
จริงผมรู้สึกว่ามันเป็นเมนูยอดฮิตของของ
หลายๆคน
หลายคนเลยกะเพราก็คือคิดอะไรไม่ออกก็กะเพรา
อ่า
แล้วก็ส้มตำก็คือเป็นอาหารที่ทุกบ้านกินเนี่ยทุกบ้านต้องมีแบบว่าติดโต๊ะติดโต๊ะไว้เป็นเมนูที่แบบว่าต้องมีกินกับข้าว
ถูกต้องมันเป็นเมนูที่เราค่อนข้างคุ้นเคยแต่ว่าข้อนี้คุณทั้งสองคนก็ได้คะแนนไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นน้องวอร์ยังนำอยู่คะแนนเหลือข้อสุดท้าย
ผมชนะ
น้องหยิ่นอาจจะพลิก
อ๋อห้าข้อ
ดูดูดูจิตใจเขาดูจิตใจในการเอาชนะของเขา เขา
เขาเลือกทางผมอ่ะ
เขาจะไม่ยอมคุณจริงๆเลย
ไม่ได้ ให้ผมเลือก
เหลืออีกหนึ่งหนึ่งข้อ มา
ซิกแซก
มาให้กำลังใจน้องหยิ่นกันดีกว่าว่าข้อนี้เขาจะใจตรงกันหรือว่าเขาจะพลิกกลับมาเสมอน้องวอได้โอ้ ใช่ครับ
ต้องตามเลยนะห้าคะแนน
ส้มตำห้าคะแนนกะเพรายี่สิบห้าผัดไทยกุ้งสดยี่สิบส้มต้มยำกุ้งสิบห้าข้าวผัดสิบแล้วก็ ส้มตำ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ใช่ครับคุ้นเคยกับเมนูสามเมนูนี้
ครับ
ถูกต้อง ไม่มีผิดไม่มีถูกครับอันนี้เป็นแค่ผลโพลผลโพลจากคนทั้งหมดประมาณสองคนไม่ใช่สามเล่นสามเล่นสามเล่น ท้อเลยเหรอ อ่ะข้อสุดท้ายโจทย์มีอยู่ว่า สัตว์เลี้ยงยอดนิยมมีสุนัขแมวกระต่ายหมูแฮมสเตอร์และปลา
โห ชนะ จริง โห
ไม่แน่ผมว่ามีโอกาสเอาอย่างนี้ดีกว่าให้เลือกสามได้ไหมให้เลือกสามจากห้า
เอาเอาสิเอาเอาบ้างเอาบ้าง
ไม่เป็นไรวันนี้ผมอยู่ข้างคุณ
ได้ดิ
แต่ว่าคุณอยู่ข้างพวกเขาทั้งสองคน สักพักหนึ่งผมก็ไม่เหลือใครแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะใจตรงกันอีกหรือเปล่าหรือว่าเกมนี้น้องวอจะได้คะแนนไปหรือพี่จะตีเสมอในเกมนี้ได้ สามสาม สามสัตว์เลี้ยงยอดนิยม